สาวใหญ่เหยื่อสวาทถูกฆ่าขณะจิตมีความอาฆาตเคียดแค้นขนาดหนักเมื่อตายเป็นผีจึงมาหลอกหลอน เรียกชื่อจนหนุ่มผวา เมื่อหลับตาลงนอนเธอทำท่าจะบีบคอให้ตายตกไปตามกันจนละเมอลั่นและที่สุดเรื่องก็แตกถึงเมียจนได้ สองหนุ่มโหดอาจน่วมจ่อคอหอยสาวเสิร์ฟรุ่นเดอะจากร้านอาหาร ผลัดกันทะลวงไข่แดงกลางไร่อ้อย หลังเสร็จสมอารมณ์หมาย จับมัดมือมัดเท้า คลุมหน้าแล้วทะลวงด้วยมีดสะดุ้งเฮือกตายอนาถทิ้งศพนอนชัยส่งกลิ่นตลบ เรื่องของความเสียงเคลงของมนุษย์เลวชาติรายนี้ได้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่สถานีตำรวจอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีขณะนั้น ร้อยตำรวจตรีโชคชัยเหลืองอารามกำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวรอยู่ก็ได้มีนายลำดวนอายุ สี่สิบ ปีบ้านอยู่หมู่ที่สองตำบลหนองโพ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เข้าแจ้งความด้วยสีหน้าตื่นๆว่า ผู้หมวดครับ ผมพบศพคนตายอยู่ในไร่อ้อยของผมเองครับ ที่ไหนครับที่พบศพค่อยๆเล่าอย่าตื่นเต้น ผู้หมวดหนุ่มกล่าวกับชายผู้อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของไร่อ้อย และเป็นผู้พบศพคนตาย ไร่อ้อยของผมอยู่ริมถนนเพชรเกษมระหว่างหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเจ็ด ถึงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบแปดครับ นายลำดวนบอกกับตำรวจ หลังได้รับแจ้งแล้ว ร้อยตำรวจตรีโชคชัยเหลืองอาราม ก็รีบรายงานให้พันตำรวจโทสุรพลคลังธรรมเนียมสารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีไพศาลประดิษฐ์พงศ์สารวัตรสอบสวน พันตำรวจตรีอนันต์วงสืบลักษณ์สารวัตรปราบปราม รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่เห็นศพถึงกับผงะ และเบือนหน้าหนีเพราะกลิ่นศพที่เหม็นคลุ้งไปทั่วบริเวณไร่อ้อย สภาพศพถูกมัดมือไขว้หลังสวมเสื้อยืดแบบวัยรุ่นแขนสั้น ถึงหัวไหล่สีเขียว ใส่กางเกงวอร์มขายาวสีแดงเลือดนก ที่ศีรษะมีเสื้อสีแดงคลุมสวมอยู่ นอนตายคว่ำหน้า มีหนอนไต่ยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเมื่อพลิกศพหงายขึ้นกลิ่นของศพยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น แต่บรรดาไทยมุงยังคงยืนรายล้อมอยู่มากมายบ้างก็มืออุดจมูก ทำหน้าตาบูดเบี้ยวเหมือนมีอาการแหยงแต่ก็ยังทนยืนดูเพราะความอยากรู้อยากเห็นว่าคนตายเป็นใคร เมื่อพลเมืองดีที่อาสาเป็นสัปเหร่อให้กับตำรวจจัดแจงถอดเสื้อที่คลุมหน้าออกก็เห็นหน้าคนตายแต่ผมบนศีรษะนั้นหลุดรุ่ย จนเกือบจะล้นอยู่ทั้งหัวอยู่แล้ว ที่ปากมีผ้าพันปิดอยู่อย่างแน่นหนาสัปเหร่ออาสาสมัครก็จัดแจงแก้ออก แต่ก็จำสภาพใบหน้าศพจนเกือบจะไม่ได้อยู่แล้วเนื่องจากตายมาแล้วหลายวันนั่นเอง แต่ที่เล็บมือและเล็บเท้าของผู้ตาย ทาด้วยยาทาเล็บสีแดงและไว้เล็บยาวจึงเข้าใจว่าผู้ตายจะต้องเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอน ใกล้กับศพผู้ตายมีกระเป๋าหนังสีดำแบบสะพายข้างในมีเสื้อผ้าอยู่หลายตัวด้วยกัน จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและนำศพส่งสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครเพื่อทำการผ่าพิสูจน์ จากนั้น พันตำรวจโทนฤทธิ์แก้วสวัสดิ์รองผู้กำกับการตำรวจภูธร จังหวัดราชบุรี ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอโพธาราม และเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายประชุมวางแผนเพื่อสืบหาว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหนและใครเป็นคนร้าย และแยกย้ายกันออกสืบสวนโดยด่วน ภายหลังจากที่พบศพไม่ถึงชั่วโมงโดยสายของร้อยตำรวจโทชัดชัยรักใคร่พร้อมด้วยร้อยตำรวจตรีปรีชาศาสตร์เพชรรองสารวัตรปราบปราม ดาบตำรวจจรัสปานแจ่มได้ทำการสืบสวนทราบว่าผู้ตายชื่อนางละมุดหรือเตือนอายุ สี่สิบสาม ปีบ้านเดิมอยู่หมู่ที่หกตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม และมีอาชีพเป็นหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านขายอาหารและเครื่องดื่มชื่อบินหลา ตั้งอยู่หมู่ที่สามตำบลหนองโพ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เมื่อทราบว่าผู้ตายชื่อนางละมุดหรือเตือนอย่างแน่นอนจึงทำการสอบสวนบรรดาผู้เห็นเหตุการณ์และทราบเรื่องดีก็คือสาวเสิร์ฟร้านอาหารบินหลารวมทั้งสิ้นเกือบสิบคนโดยทราบว่า ร้านอาหารดังกล่าวเป็นร้านของนายบัญญัติหรือที่บรรดานักเที่ยวนักดื่มคอทองแดงทั้งหลาย ที่มาเที่ยวที่ร้านเรียกกันว่าป๋าหยัดโดยมีนางละมุดหรือเตือนเป็นสาวเสิร์ฟ ที่ค่อนข้างจะมีอายุมากกว่าเพื่อนจึงทำให้สาวเสิร์ฟรุ่นน้องยกให้เป็นหัวหน้า ก่อนที่นางเตือนจะเสียชีวิต ได้มีนายอุทัยหรือติ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปี และนายสมพรหรือรานอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก มีอาชีพไม่เป็นหลักแหล่งแน่นอนบางครั้งก็ไปรับจ้างขึ้นต้นมะพร้าวได้เงินมาก็ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนที่ร้านอาหารเป็นประจำเพราะเกิดไปติดพันสาวเสิร์ฟผู้หนึ่ง ชื่อนางสมศรีหรือพอด อายุ ยี่สิบสาม ปี และในวันนี้อีกเช่นกัน นายติ๊กก็มานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ร้าน นายติ๊กสั่งเหล้ามากิน พอน้ำอมฤตผ่านลงคอเข้าไปในกระเพาะก็เริ่มมีการตึงๆหน้าจึงได้เรียกนางพร สาวเสิร์ฟคนที่สวยที่สุดในร้านมาคุย พรมาคุยกันหน่อยสิแหมไม่บริการเลยนะโต๊ะนี้น่ะ สักครู่หนึ่งนางพรก็มานั่งที่โต๊ะนายติ๊กแล้วก็เอ่ยขึ้น บริการสิทำไมจะไม่บริการ ติ๊กพูดมากไปเอง แล้วนายติ๊กก็เริ่มพูดจาหว่านล้อมเกี้ยวพารสี เพื่อที่จะให้นางพรไปอยู่ที่บ้านของตนเป็นแม่ศรีเรือนจนกระทั่งนางพรเริ่มใจอ่อน และตอบนายติ๊กว่า ก็ได้พรุ่งนี้ติ๊กมารับพรไปเลยฉันจะเก็บเสื้อผ้ารอ ฝ่ายนายติ๊กก็จริงเหมือนดังที่พูดไว้ เขาไปรับนางพรออกจากร้าน และพาไปอยู่ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ แถวข้างทางเข้าถนนสายโพธารามเขางูที่โพธารามนั่นเองและเมื่อในร้านทราบว่าในติ๊กเพื่อนซี ได้ไปพาเมียมาอยู่ที่บ้านโดยไม่ต้องไปสู่ขอกับผู้หลักผู้ใหญ่ และทำพิธีรีตองอะไร ตัวเองก็อยากจะมีเมียฟรีๆเหมือนอย่างเพื่อนมั่ง ก็เลยไปที่บ้านนายติ๊กแล้วก็ได้ปรึกษากับนายติ๊ก เฮ้ยติ๊กข้าอยากมีเมียฟรีๆอย่างเอ็งมั่งว่ะเอ็งช่วยข้าหน่อยเถอะ อ๋อเรื่องจิ๊บจ้อยแค่นี้สบายมากเพื่อนฝูงพรุ่งนี้ข้าจะพาเอ็งไปดูตัวเจ้าสาว นายติ๊กบอกกับเพื่อนและแล้ว ทั้งนายติ๊กและนายราช ก็ไปปรากฏตัวที่ร้านบินไหลอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับสั่งเหล้ามานั่งกินโดยสายตานายราช จ้องดูบรรดาสาวเสิร์ฟทุกคนที่เดินผ่านโต๊ะ และแล้วก็ไปเจอคนถูกใจ และเกิดมีความรักแบบสายฟ้าแลบ กับสาวเสิร์ฟคนหนึ่งที่ชื่อนางสาวอ๋อยไม่ทราบนามสกุล นายรานบอกกับนายติ๊ก เฮ้ยติ๊กข้าชักชอบคนนี้แล้วว่ะ เอ็งช่วยเรียกมาคุยกับข้าหน่อยสินายติ๊กจัดแจงเป็นพ่อสื่อจำเป็นทันทีได้เรียกนางสาวอ๋อยมาพูดคุยที่โต๊ะแนะนำให้นายรานรู้จักทันทีเหมือนถูกกามเทพแผลงสอนรักเข้าให้ นางสาวผ่อนนั้นก็ดูท่าทีมีใจชอบพอกับนายรานเหมือนกัน แล้วคุยกันอย่างสนุกสนาน นายรานซึ่งขณะนี้กำลังมึนๆแล้ว เลยหน้าด้านคุยจ้อเป็นนกกระจอกแตกรังตอนเช้านางอ๋อยก็ขอสุราเหมือนกันก็เกิดถูกคอ ตกปากรับคำไปอยู่กับนายรานทันทีเหมือนกัน ดูรวดเร็วเหมือนจรวดอะไรพันนั้น แล้วนางอ๋อยก็หายจากร้านบินหลาไปอยู่กับนายรานอีกคน เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และต่อมา เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นายติ๊กและนายราน ก็ได้ไปที่ร้านบินหลาอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปเอาของบางอย่างของนางอ๋อย ก็สั่งเหล้ามากินแล้วก็เจอกับนางละมุด หัวหน้าสาวเสิร์ฟ ซึ่งกินเหล้าเข้าไปแล้วเกิดมีอาการมึนเมาแต่ยังพอตั้งสติอยู่ นางละมุดก็ได้เดินมาที่โต๊ะนายติ๊กกับนายรานแล้วก็พูดขึ้นว่า อ๋อจะมาพาผู้หญิงในร้านไปขายซ่องอีกหรือไอ้แมงดาหน้าด้าน เท่านั้นเอง ทั้งนายรานและนายติ๊กจึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันทีและได้เอ่ยปากขึ้นอย่างนี้มันต้องตบปากสั่งสอนซะหน่อย พอนางละมุดเห็นนายติ๊กพูดเช่นนั้น และนายติ๊กไม่พูดเปล่า ได้ลุกจากเก้าอี้นั่ง นางละมุดจึงได้วิ่งหนีเข้าดงข้าวโพดหลังร้านนายติ๊กวิ่งไล่ตามเข้าไปพร้อมกับใช้มีดจี้บังคับ แล้วนายรานก็ตามเข้าไปสมทบอีกคนตบปากนางละมุดทันทีจนเลือดกลบปาก หลังจากซ้อมจนนางละมุดตัวสั่นงันงกแล้ว ก็ข่มขู่บังคับให้นางละมุดเก็บเสื้อผ้าในห้องนอน บรรจุลงในกระเป๋า แล้วพานางละมุดออกจากร้านไปโดยนายติ๊กเป็นผู้ขับขี่รถ นางละมุดนั่งกลางและนายรานนั่งซ้อนหลังสุดโดยใช้มีดพกจี้คอไม่ส่งเสียงร้อง โดยได้นำผ้าอุดปากนางละมุดและใช้เสื้อสีแดงคลุมหัว แล้วขับรถมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านดอนกระเบื้อง ฝ่ายตัวนางละมุดนั้นรู้ตัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็พยายามดิ้นรนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะถูกประกบหน้าหลังซ้ำมีมีดจ่อคอหอย เมื่อถึงคลองชลประทานหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลวังเย็นอำเภอบางแพ นายติ๊กจึงหยุดรถและพานางละมุดเข้าไปคุย โดยแก้ผ้ามัดปากและเอาเสื้อคลุมออก นายติ๊กได้สั่งให้นายรานคอยดูต้นทาง แล้วทำการย่ำยีนางละมุดเสร็จแล้ว จึงให้นายรานย่ำยีปิดท้าย หลังจากเสพสวาทกันจนอิ่มหมีพีมันแล้ว ทั้งนายติ๊กและนายรานก็จับนางละมุดมัดแล้วเอาผ้าคลุมหน้ามัดอีก จากนั้นนายติ๊กได้จ้วงแทงเข้าไปที่ท้องของนางละมุด ยังผลให้นางละมุดสะดุ้งเฮือกแล้วก็แน่นิ่งไป นายรานกลัวว่าจะไม่ตายจริง จึงเข้าไปจับชีพจรนางละมุดดูว่าตายหรือยัง เมื่อเห็นว่ายังตายไม่สนิท จึงเงื้อแทงนางละมุดอีกครั้งจนมิดด้าม จนกระทั่งนางละมุดตาย แล้วทั้งคู่จึงขับรถย้อนสอนกลับไปที่ร้านบินหลายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอกับนายบัญญัติเจ้าของร้าน จึงพูดกับนายบัญญัติว่าป๋าหยัด เรื่องนางละมุดฉันจัดการเรียบร้อยแล้วนะ นายบัญญัติตอบทันควัน เออ เอ็งจะจัดการอะไรก็เรื่องของเอ็งเหอะ เออแต่ว่าคนในร้านห้ามไม่ให้ใครแจ้งความก็แล้วกันฉันจะฆ่าตายห่าทุกคนนายติ๊กพูดข่มขู่คนในร้านที่เห็นเหตุการณ์แต่เริ่มแรก ที่นายติ๊กและนายรานนำตัวนางละมุดออกจากร้านไป หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สอบสวนได้เขาคนร้าย ในเวลาอันรวดเร็วไม่ถึงสองชั่วโมง พันตำรวจโทนฤทธิ์แก้วสวัสดิ์รองผู้กำกับราชบุรีพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายสิบนายก็เดินทางไปที่บ้านนายติ๊ก ขณะที่รถของตำรวจแล่นไปจะถึงบ้านนายติ๊กบ้านเขางู ก็ได้พบกับนายติ๊กกำลังขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ ซ้อนนางพรกำลังจะกลับบ้าน เมื่อนายติ๊กเห็นตำรวจได้หยุดรถทันที แล้วก็วิ่งหนี ตำรวจไล่กวดจับได้ในที่สุด และนายติ๊กก็ได้พาตำรวจไปรวบตัวนายรานได้อีกคนพร้อมมีดพกของกลางสองเล่มต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ทำการจับกุมตัวนายบัญญัติหรือป๋าหยัด เจ้าของร้านอาหารบินหลายอีกคน ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายติ๊กนายราน และนายบัญญัติไปสอบสวน ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอโพธาราม ปรากฏว่า ผู้ต้องหาทั้งสามคน ได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป และในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบสวนนายติ๊กนั้นนายติ๊กได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า ภายหลังการฆ่านางละมุดแล้วก็แทบบ้า เพราะตกกลางคืน ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดหลายคืนติดๆประตูหน้าต่างที่บ้าน คล้ายถูกลมกรรโชกอย่างรุนแรงและมีเสียงโหยหวนของผู้หญิงมาเรียกชื่อ ตกดึกก็นอนฝันไปว่า นางละมุดเดินตรงเข้ามาบีบคอ จึงได้ร้องละเมอออกมาสุดเสียง จนนางพรเมียตื่นขึ้นถามว่าเรื่องอะไรนายติ๊กจึงได้เล่าเรื่องที่ตนไปฆ่านางละมุดให้ฟัง จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับกุมในที่สุด ครับ นี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.โพธารามเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ